กูขอโทษที่กูพูดไม่คิดนะ กูมันโง่ กูมันหัวช้า แล้วกูก็รู้ว่ามึงไม่พอใจกูเรื่องอะไร แต่กูยังพูดตอนนี้ไม่ได้วะเอาไว้ว่าถ้ามีเวลาแล้วก็ถ้ามันถึงเวลาเมื่อไหร่อ่ะกูจะบอกมึงทุกอย่างเลย แล้วกูจะบอกมึงอีกอย่างหนึ่งว่าถ้ามึงคืนร่างเดิมได้เมื่อไหร่กูจะคืนทุกอย่างให้มึง
กูเชื่อใจมึงได้ใช่ปะ
แล้วพ่อสวัสดีครับ
วันนี้แม่ แม่ไปไหนมา
ไปโรงพยาบาลมา
แล้วพี่วินเป็นไงมั่ง
เหมือนเดิมเออเมื่อกี้อ่ะพวกอาอาเขามาฟ้องแม่เรื่องลินกันใหญ่เลย
ก็มันน่าโมโหจริงๆอะเขาฟ้องอะไรก็อย่าไปฟังนะ แล้วถ้าแม่อยากรู้ความจริงทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่เริ่มเลย
ไม่ต้องไม่ต้องแม่ฟังมามากพอแล้วแม่เข้าใจนะว่ามันดูน่าโมโหแต่เราเป็นเด็กอะยังไงก็ต้องฟังผู้ใหญ่บ้าง
แล้วทำไมต้องฟังผู้ใหญ่ด้วยอะตรรกะนี้ยังใช้ได้อยู่อีกเหรอ
ก็เพราะว่าโลกนี้ยังมีผู้ใหญ่อยู่ไงถ้ามันหมดคนรุ่นนี้ไปแล้วแล้วมาถึงรุ่นลินน่ะลินอยากจะทำอะไรก็เรื่องของลิน
เลิกพูดเรื่องนี้เหอะยิ่งพูดยิ่งอารมณ์เสีย
แล้วนี่จะนอนค้างที่นี่หรือว่าจะไปเลย
เดี๋ยวไปเลยเหลือเวลาอีกแค่สองวันน่ะลินกลัวว่าถ้าพักแล้วมันจะเสียเวลาไปกันเถอะ
ไป
เออก่อนไปรอที่รถก่อนนะน้ามีเรื่องจะคุยกับลินหน่อย
ความคิดวกวนแค่เรื่องเก่าๆ